สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาดูว่าป้ามิตรจะทำอะไร ไปดูกันเลย วันนี้ป้ามิตรจะมาทำต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองนะคะ มีกระเพาะหมูด้วยค่ะ กระดูกหมูเราก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ ล้างให้เรียบร้อย กระเพาะหมูเราก็ไปล้างแล้วก็มาต้มแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป ผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองเปรี้ยวนะคะ เอาไปล้างแล้วก็มาหั่นไว้ค่ะ รากผักชีกระเทียมค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หรือว่ารสดีค่ะ ต่อไปเราไปตั้งหม้อเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อค่ะ ทุกอย่างเราเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เราก็จะไปทำเลยนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอากระดูกหมูลงไปค่ะ กระดูกหมูลงไปแล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดอีกทีนะคะ เราก็จะ ช้อนฟองออกนะคะ ให้น้ำแกงใสๆนะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ น้ำแกงเราก็จะใสอยู่ตลอดนะคะ ลงรากผักชีกระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ มีฟองเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ น้ำแกงเราก็จะได้ใสค่ะ เคี่ยวน้ำแกงต้องเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ต่อไป เราก็จะเอาผักกาดดองลงไปค่ะ ใส่ผักกาดดองลงไปเคี่ยวพร้อมกระดูกหมูเลยนะคะ เราจะใช้เวลาเคี่ยว เป็นชั่วโมงนะคะ ปิดฝาค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวประมาณ50ไปประมาณ50นาทีนะคะ แล้วเราก็จะ เอากระเพาะหมูใส่ลงไปค่ะ เคี่ยวต่อไปอีกค่ะ ประมาณ10นาทีค่ะ ค่ะ ค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาดูค่ะ กระดูกหมูนิ่มแล้วนะคะ ผักกาดดองก็นิ่มแล้วค่ะ ปิดเตาค่ะ โรยด้วยผักชีค่ะ น้ำแกงเราก็จะใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตักขึ้นใส่ชามเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน โชคดีมีความสุขทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ